สาวดาวพาหิวสาวอยู่พาเที่ยววันนี้พาทำกับข้าวจ้า พอดีกับต่างจังหวัดได้ผักหวานมาเต็มกำเลยค่ะเพื่อนจ้าก็เลยมาทำแกงผักหวานให้เพื่อนกินจ้า แกงผักหวานปลาแห้งค่ะ อันนี้เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้พริกเป็นพริกแดงก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นพริกแห้งก็ได้นะคะเพื่อนจ๋ากระเทียมหัวหอมค่ะตามทุกอย่างสัดส่วนตามความชอบได้เลยนะคะเพื่อนจ๋ากระเทียมไม่ต้องใส่เยอะนะคะสาวอิ๋วใส่กระเทียมแค่สองกลีบค่ะ สูตรของสาวอิ๋วเป็นสูตรผสมผสานค่ะ เติมกะปิไปนิดนึงนะคะ ตอนที่เราตำเครื่องแกงค่ะ ใครไม่ใส่กะปิไม่เป็นไรนะคะ อยู่ที่ความชอบจ้า หลังจากนั้นนี่เลยพระเอกของงานปลาแห้งของเราค่ะสาวอิ๋วก็ไปซื้อมาสองตัวค่ะเพื่อนจ๋าเราก็ฉีกๆหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ปลาเป็นตัวใหญ่เกินไปจ้าเวลาทานจะได้ไม่แย่งกันค่ะ ส่วนหัวนะคะ แล้วก็ส่วนแข็งๆสาวอิ๋วจะแยกออกมาค่ะ แล้วก็เอามาตำแบบนี้ค่ะตำให้ละเอียดนะคะตำเพื่ออะไรหลังจากที่สาวอิ๋วตำละเอียดแล้วนะคะ สาวอิ๋วก็จะเอาตัวที่เราตำแล้วนี่แหละค่ะ ไปต้มในน้ำค่ะ โดยใช้ตัวตะแกรงนะคะ กรองไม่ให้เศษของเขาหล่นลงไปในน้ำค่ะ เพราะว่าสาวอิ๋วไม่ต้องการให้เศษหัวนะคะ แล้วก็ตัวแข็งๆค่ะ ลงไปในน้ำซุปค่ะ นี่เลยหลังจากใส่ไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำแบบนี้เลยค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปด้วยนะคะ เพื่อนจ๋าเอาให้เดือดนะคะ พอเครื่องแกงหอมฉุยแล้วนะคะ เพื่อนจ๋าอันดับต่อไปเราก็ใส่ปลาแห้งเลยนี่ค่ะ ปลาย่างของเราใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนจ๋ารอน้ำเดือดอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่เราจะทำการปรุงค่ะ สิ่งที่เราปรุงเครื่องปรุงมีเกลือชูรสรสดี น้ำปลาแล้วก็น้ำปลาค่ะ สูตรนี้สาวอยู่ไม่ใส่ปลาเยอะนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราซดน้ำแกงค่ะ มันจะค่อนข้างคาวค่ะสาวอยู่จะเน้นที่น้ำปลาค่ะเพื่อนจ๋าน้ำปลากับเกลือนะคะ ไม่เน้นปลาร้าค่ะ นี่เลยสิ่งที่เราจะปรุงมีแค่นี้เองค่ะเพื่อนจ๋านี่ น้ำปลาร้าแซ่บคูณสองของเราค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วก็ใส่ผักหวานเลยค่ะเพื่อนจ๋าผักหวานใส่ลงไปเลย นี่เป็นไงสีสันน่ารับประทานไหมเพื่อนจ๋าบอกเลยว่าตอนนี้กลิ่นหอมยั่วยวนมากๆเลยค่ะเพื่อนจ๋าใครมีข้าวสวยเอาข้าวสวยนะ แต่สาวขอข้าวเหนียวจ้าตำส้มตำสักครกนะคะ แล้วก็ตักแกงมาอีกหนึ่งชามหนึ่งถ้วย โอ้โห บอกเลยว่างานนี้แซ่บแน่นอนจ้า ใครที่ยังไม่เคยทาน ใครที่ยังไม่เคยลอง บอกเลยว่าต้องลองนะคะ เพราะว่าแกงผักหวานปลาแห้งนี่อร่อยจัดจ้านจ้า สูตรนี้ลองไปทำกันดูนะคะ ไม่ยากง่ายมากๆมากๆมากๆเลยจ้า มาจ้ะใครอยู่ใกล้มาตักเอาไปนะจ้าสาวอยู่ไม่ห่วงค่ะ มื้อหน้าใครอยากทานอะไรเม้นมาได้นะ สาวอยู่จะลองทำให้ทานดู โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วจ้า ไปแล้วนะเพื่อนจ้าไปหาข้าวเหนียวมาทานกับแกงร้อนๆก่อนนะ ไว้มื้อหน้าจะทำอะไรให้ทาน ติดตามกันต่อไปนะจ้า บอกเลยว่าห้ามพลาดทุกๆเมนูจ้า จะเลือกหาเมนูที่อร่อยแซ่บมาฝากนะคะเพื่อนๆจ้า